วันก่อนคนไทยได้ยินศัพท์ทางแพทย์คำหนึ่งครับ kleptomania แปลว่าเป็นคนที่มีประเด็นโรคจิต ชอบขโมยชอบฉวยเอาสิ่งของใกล้ตัวทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ต้องการ ของก็ไม่ใช่ราคาแพง แต่ว่ามีนิสัยที่มีแรงกดดันเป็นไปโดยธรรมชาติหยิบข้าวหยิบของจนกระทั่งกลายเป็นประเด็นปัญหา ไม่ได้บอกว่าใครเป็นนะครับแต่ศัพท์คำนี้มาจากนายแพทย์บางคนที่วิเคราะห์ปรากฏการณ์บางอย่าง คเลปโตมาเนียจึงกลายเป็นคำที่คนไทยเกิดสนใจขึ้นมา วันนี้ที่อเมริกามีศัพท์ทางแพทย์อีกคำหนึ่งครับ ศัพท์คำนี้เป็นศัพท์ที่นัก จิตวิทยาจิตแพทย์บอกว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องลึกๆที่สลับซับซ้อนเกี่ยวข้องกับคน ยิ่งถ้าเป็นผู้นำยิ่งเป็นอันตราย และ ศัพท์คำนั้นภาษาอังกฤษ เรียกว่า malignant narcissism คำนี้จำไว้นะครับเพราะว่าอาจจะกลายเป็นข่าวใหญ่ข่าวสำคัญที่กำลังจะกระทบกับคนชื่อโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้ Malignant Narcissism นี่เป็นศัพท์แสงที่ทำให้นักวิเคราะห์พฤติกรรมของโดนัลด์ทรัมป์กำลังคิดหนักครับ คำว่า Malignant Narcissism ศัพท์ทางการแพทย์เขาแปลว่าเป็นการผสมผสานของ ความหลงตัวเอง ความหลงตัวเองนั้นถึงขั้นที่ ไป ทำให้ความสามารถในการแยกแยะว่าความจริงคืออะไร กับ ความฝัน ความเพ้อเจ้อคืออะไรแยกไม่ถูกความจริงกับความเพ้อเจ้อนี่บางครั้งสำหรับผู้นำที่เป็นโรคนี้อยู่ที่เดียวกัน จนกระทั่งว่าคุณไม่สามารถใช้เหตุผลในการนาวโน้มให้คนคนนั้นเชื่อในสิ่งที่มีตรรกะแปลว่าอะไรก็ตามแต่ที่เป็นเหตุเป็นผลนั้นเขาจะไม่เชื่อเพราะว่าเขาอยู่ในโลกของตัวเองโลกที่หลอกตัวเองว่าสามารถที่จะทำในสิ่งต่างๆที่ตัวเองต้องการโดยที่คนอื่นไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจ ที่มีคนวิเคราะห์อย่างนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆนักการเมืองที่ไม่ชอบเขาสื่อมวลชนที่เขียนวิพากษ์วิจารณ์เขาแล้วบอกว่าทรัมป์เป็นโรคจิตลักษณะหลงตัวเองเข้าขั้นอันตราย Malignant แปลว่าอันตรายถึงตายได้ Narcissism แปลว่าหลงตัวเองฉะนั้นโรคนี้มีอยู่ในศัพท์แสงทางการแพทย์เลยนะครับบอกว่าเป็นโรคหลงตัวเองเข้าขั้นอันตราย ที่พูดอย่างนี้เพราะว่า จิตแพทย์ตั้งข้อสังเกตครับว่ามันเป็นไปได้อย่างไรสำหรับคนที่ขึ้นมาตำแหน่งสูงสุดในประเทศสหรัฐอเมริกา มีผู้หญิงไปเดินขบวนเป็นล้านล้านคน ที่วอชิงตัน มีคนประท้วงเขา หลายๆรัฐพร้อมๆกันและบอกว่าไม่เอาสิ่งที่เขาทำเพราะว่าเขาต่อต้านผู้หญิงเขาต่อต้านคนสีผิวตอนนี้เขากำลังต่อต้านศาสนามุสลิม แต่ว่า เขาไม่สนใจเลยแม้แต่น้อยไม่ได้แสดงออกเลยว่าเขาคิดว่ามีปัญหาอะไรที่ต้องแก้ไข เป็นไปได้อย่างไรครับที่คนที่เป็นผู้นำแล้วบอกว่าไม่ต้องแสดง รายละเอียดการเสียภาษี เพราะ ประชาชนไม่แคร์ประโยคนี้เขาคิดได้ยังไงครับเขาคิดได้ยังไงว่าชาวบ้านไม่สนใจว่าคนที่มาเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศไม่เสียภาษีหรือไม่แจ้งว่าเสียภาษีอย่างไร โดยตรรกะปกติของคนที่มีความคิดความอ่านจะต้องรู้แล้วว่าเดือดร้อนแน่ถ้าหากไม่แสดงรายละเอียดการเสียภาษีเอาละคนที่เชียร์เขาบอกไม่สำคัญไม่ต้องแสดงก็ได้แต่เขารู้ว่าคนค่อนประเทศเกินครึ่งเพราะว่า Popular Vote Hillary Clinton ชนะเขา3ล้านกว่าคะแนนอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมีคนหลายสิบล้านคน ที่บอกว่าต้องแสดงรายละเอียดของการเสียภาษีก็บอกไม่เสีย ไม่มีใครสนใจไม่แคร์ อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนมองว่าเอ๊ะทรัมป์นี่นิสัยวิธีคิดนี่เขา มีอะไรผิดปกติในสมองหรือเปล่า เป็นไปได้ยังไงครับ เรื่องล่าสุดที่มีการลงคำสั่งให้ คนจาก7ประเทศไม่ให้เข้าประเทศ สร้างความสับสนอลหม่านไปทั่วโลกคน134ล้านคนจาก7ประเทศนี้เดือดร้อนกันไปแถวด่ากันขมล่าสุดนี่ที่อังกฤษมีคนล่าลายเซ็นแล้วครับเกินล้านคะแนนแล้วนะครับบอกให้นายกรัฐมนตรีเทเรซาเมย์บอกว่าที่เชิญโดนัลด์ทรัมป์มาเยือนอังกฤษอย่างเป็นทางการกรุณาบอกเลิกไปซะ เพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องที่ห้ามคนที่เป็นประเทศมุสลิมเข้าประเทศอย่างนี้ผิดกับนโยบาย ที่มนุษยธรรม ผิดกับหลักการที่ควรจะบริหารอังกฤษไม่เห็นด้วยเพราะเทเรซาเมย์มาเยี่ยมเยียนทรัมป์แถลงข่าวร่วมแต่ไม่วิจารณ์เรื่องนี้กลับไปถึงจะวิจารณ์ว่าไม่เห็นด้วยสสฝ่ายค้านสื่อมวลชนนักวิชาการก็รุมด่าเทเรซาเมย์ว่านี่ไงคุณไม่กล้าที่จะแย้งทรัมป์ต่อหน้าต่อตาเห็นไหม สิ่งที่เขาทำทั่วโลกประณามและถ้าคุณไปยืนแถลงข่าวกับเขาไม่วิจารณ์ไม่แสดงจุดยืนที่แตกต่างคุณกำลังเป็นส่วนหนึ่งของการสมรู้ร่วมคิดกับนโยบายนี้ ถ้าทรัมป์เป็นผู้บริหารปกติทรัมป์จะต้องบอกว่าเอาละ ผมขอโทษ ผมพลาดไป ผมกำลังแก้ไข หรือว่าสิ่งที่ผมทำนั้นเนี่ย อาจจะเป็นเพราะเหตุผลต่างๆที่ไม่ถูกต้องผมเห็นคนคัดค้านต่อต้านเยอะ คนที่เข้ามาในประเทศแล้วถูกขับไล่ออกไปทั้งๆที่เป็นคนที่มีกรีนคาร์ดมีวีซ่าถูกต้องเอาละผมกำลังจะทบทวนเปลี่ยนแปลงหรือผมจะดำเนินต่อไปแต่ผมจะผ่อนคลายอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เห็นว่าเขารับฟังใครบ้างปรากฏว่าทรัมป์พูดยังไงทราบไหมครับทรัมป์บอกว่าการสั่งแบนคนจาก7ประเทศเข้าอเมริกานั้น massive success story เป็นเรื่องของความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ เชื่อได้ยังไงครับว่าคนเราคนหนึ่งฟังเสียงต่อต้านเห็นข่าวคนที่ไปชุมนุมต่อต้านที่สนามบินนี่ 7-8 แห่งเลยนะครับเปิดทีวีเขาก็เห็นละต่อต้านที่สนามบินที่บอสตันที่นิวยอร์กที่ชิคาโกที่ดีทรอยต์ ทั้งต่างเมืองซานฟรานซิสโก ทั้งหมดนี้ถ้าเขาดูทีวีอย่างที่เขาดูเวลาคนด่า สื่อวิจารณ์เขาเนี่ยเขาตอบ Twitter ทันทีแต่เห็นข่าวคราวอย่างนี้มีรายงานเข้ามาว่ามีคนต่อต้านคัดค้านเจอกับปัญหาอุปสรรคอย่างร้ายแรงทรัมป์ยังบอกว่า no นโยบายนี้ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่ง นี่คืออาการที่ กลุ่มคนที่เป็นจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยจริงๆนะครับนี่ไม่ใช่แค่มีการพูดกันเล่นๆล้อเลียนกันคล้ายๆกับว่าโอ้รู้สึกว่าผู้นำเราจะเพี้ยนๆนะผู้นำเราจะล้นๆเกินๆไม่ใช่แค่นั้นครับเขากำลังศึกษาวิเคราะห์ถึงประวัติตั้งแต่เด็กของโดนัลด์ทรัมป์และดูจากพฤติกรรมดูจากคำพูดดูจากการทวีตด้วยถ้อยคำที่ใช้แต่อารมณ์ตัดสินใจปัจจุบันทันด่วนไม่ได้วิเคราะห์ไม่ได้ปรึกษาหารือไม่ได้ขอข้อมูลต่างๆนานา เมื่อเดือนธันวา มี ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา professor 3 คนของ Harvard เป็นห่วงเป็นใยมาก ถึงอาการของโดนัลด์ทรัมป์ ตอนนั้นโอบามายังเป็นประธานาธิบดียังนั่งอยู่ในทำเนียบขาว เขียนจดหมายเป็นทางการไปถึง โอบามาแสดงความเป็นห่วงเป็นใยอย่างยิ่งต่อ ใช้คำว่า mental stability ต่อเสถียรภาพทางจิตของทรัมป์ แปลว่าเป็นห่วงว่าจิตไม่ปกติไม่มั่นคงของทรัมป์เพราะอะไรครับเพราะว่าผู้เชี่ยวชาญหรือ professor ทางด้านจิตวิทยาทั้ง3ท่านจาก Harvard บอกว่าทรัมป์เนี่ยดูเหมือนจะมีความต้องการที่จะให้คนสนใจผิดปกติคือมากกว่าที่มนุษย์พึงจะมีแน่นอนละทุกคนชอบให้คนสนใจตัวเองแต่กรณีทรัมป์นั้นเขามองว่ามีดีกรีที่ล้นเกินความปกติ2คือ impulsivity แปลว่าทำอะไรเนี่ยมาจากความหุนหันพลันแล่นปุ๊บปั๊บคิดจะทำไม่ชอบอะไรทวิตทันที ทั้งที่ตัวเขากำลังจะเป็นประธานาธิบดี อีกข้อหนึ่งที่ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตแพทย์นี่บอกก็คือว่าทรัมป์นี่มี Hyper sensitive ก็คือว่ามีความรู้สึก ที่อ่อนไหวอย่างหนักหน่วงต่อ ข้อ วิพากษ์วิจารณ์หรือข้อสังเกตที่เขาไม่ชอบ คือปกติถ้าคุณเข้ามาการเมืองแล้วคุณรู้ว่าคุณกำลังจะเล่นการเมืองเนี่ยคุณต้องรู้ว่าจะต้องมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แน่นอนโดยเฉพาะกรณีของทรัมป์เขารู้ชัดเจนเลยครับว่าคนที่ไม่ชอบเขาเนี่ยจะต้องหาเรื่อง ที่จะวิพากษ์วิจารณ์เขาตลอดยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งสูงยิ่งจะต้องฟังคำวิจารณ์แต่ว่า นักวิเคราะห์จิตวิทยาของฮาร์วาร์ดทั้ง3ท่านเนี่ยที่เขียนไปถึงโอบามาบอกว่า sensitivity ความอ่อนไหว hyper เกินไป วิจารณ์ไม่ได้เลยแม้แต่เล็กน้อย ตอบโต้ทันทีตอบโต้ทันควันด้วยอารมณ์มากกว่า และที่สำคัญในจดหมายเปิดผนึกถึงโอบามาโดยผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาทั้ง3ท่านนี้บอกครับว่าทรัมป์มีอาการชัดเจนว่าไม่สามารถแยกแยะระหว่างความจริง กับแฟนตาซี กับความเพ้อฝัน แยกไม่ถูก ซึ่งก็แปลก เพราะว่า เขาบอกว่าเขาต่อสู้ในฐานะเป็นนักธุรกิจเขาอยู่กับความจริงเขาต่อสู้กับความ ไม่เป็นธรรมมาตลอดแต่ว่านักจิตแพทย์พยายามที่จะวิเคราะห์ครับว่าที่น่าเป็นห่วงสำหรับทรัมป์ก็คือว่า ขีดเส้นระหว่าง ข้อเท็จจริงสภาพความเป็นจริง กับความเพ้อฝันไม่ถูกแปลว่าเบลอๆอยู่ระหว่างความฝันกับความเป็นจริง ไม่เพียงแต่เท่านั้นครับหลังเลือกตั้งทรัมป์ชนะแล้วเนี่ยมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องจิตแพทย์จิตวิทยานี่แหละรวมกลุ่มกันเรียกตัวเองว่าเป็น Citizen Therapists Against Trumpism นี่ก็คำใหม่นะครับ Trumpism คือลัทธิทรัมป์คนกลุ่มนี้บอกว่าเป็นประชาชนที่ต้องการที่จะมา ตรวจสอบสภาพจิต ของลัทธิ Trumpism Trumpism ในความหมายของเขาเหล่านี้ก็คือ สิ่งที่ผิดปกติในพฤติกรรมของทรัมป์ เช่น หาแพะ มา กล่าวหาในสิ่งที่เขาไม่พอใจ เห็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์เขา เป็นคุกคาม ต่อชีวิตต่อตำแหน่งฐานะของเขา และเขามองหลายกลุ่มมนุษย์ ที่คุกคามเขาเช่นผู้อพยพผู้ลี้ภัยทำไมทรัมป์จึงคิด ว่าผู้ลี้ภัยก็ดีผู้อพยพต่างชาติเข้ามาในอเมริกาก็ดีเป็นผู้ที่จะคุกคามเสถียรภาพของเขาไม่ใช่เพียงแต่เรื่องเขากลัวการก่อการร้ายนะครับเพราะถ้าคุณกลัวการก่อการร้ายคุณต้องมีวิธีการสกรีนตรวจสอบประวัติ หาทางที่จะตรวจสอบให้เข้มงวดขึ้น เข้าประเทศก็มีวิธีการตรวจสอบดูอาวุธดูพฤติกรรมตรวจประวัติแต่นี่ไม่ครับทรัมป์ไม่ได้ทำอย่างนั้นเลยทรัมป์อยู่ดีๆก็ลง ชื่อคำสั่งห้ามคน7ประเทศเข้าทุกคนนะครับ ทุกคนจาก7ประเทศ134ล้านคนจาก7ประเทศเนี่ยอิรักอิหร่านซีเรีย เยเมนลิเบียโซมาเลียซูดานเนี่ยไม่ได้ว่า คนเหล่านั้นเราต้องเช็คต้องสกรีนตรวจสอบให้ละเอียดกว่านี้ ที่ผ่านมาอาจจะไม่ละเอียดพอที่ผ่านมาอาจจะเล็ดรอดเข้ามาได้ต่อไปนี้เราต้องเข้มงวดกับประเทศเป้าหมายเหล่านี้แต่นี่ไม่ครับ เซ็นคำสั่งห้ามคุณเข้าอเมริกา3เดือน แล้วค่อยว่ากันใหม่ คิดดูสิครับว่าจะสร้างความปั่นป่วนไม่เป็นธรรมความเกลียดชังได้หนักหน่วงรุนแรงฉับพลันได้ขนาดนี้คนที่ทำได้นี่ต้องเป็นคนที่ผิดปกติมากๆอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ทำให้ทรัมป์ มีความรู้สึกไม่มั่นคงก็คือ คนนับถือศาสนาที่ไม่ใช่คริสต์คือเป็นคนนับถือศาสนากลุ่มน้อยส่วนน้อยในอเมริกาก็แน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นที่เขาเรียกคำสั่งของทรัมป์ไม่ให้7ประเทศเข้าเป็นมุสลิมแบน แปลว่าเขาต่อต้านมุสลิมทรัมป์ก็พยายามจะปฏิเสธว่านี่ไม่ใช่เป็นการต่อต้านมุสลิมแต่เป็นการป้องกันผู้ก่อการร้ายจะเข้าประเทศ ถ้าคุณต้องการป้องกันผู้ก่อการร้ายไม่ให้เข้าประเทศสหรัฐมันต้องมีวิธีการอื่น ไม่ใช่เป็นการเวียงแหให้ทุกคนทั้งหมดจาก7ประเทศนี้แล้วรู้ได้ไงครับว่าผู้ก่อการร้ายมาจาก7ประเทศนี้เท่านั้นเอง แล้วเขาก็ไปวิเคราะห์ตรวจสอบแล้วนะครับสื่ออเมริกาบอก ตลอดเวลาที่ผ่านมายังไม่มีใครที่เป็นผู้ก่อการร้ายที่จับได้ในสหรัฐอเมริกามาจาก7ประเทศนี้เลย ถามว่าทำไมไม่แบนซาอุดิอาระเบียด้วยทั้งที่มีประวัติและมีข่าวคราวมาตลอดว่าหลายๆกลุ่มเนี่ยที่ก่อการร้ายมาจากซาอุดิอาระเบีย รวมทั้ง อดีต คนดังโอซามาบินลาเดนก็มีรกรากมาจากซาอุดิอาระเบีย ก็มีคนวิเคราะห์ว่าเพราะว่าทรัมป์มีผลประโยชน์ทางธุรกิจ ในซาอุดิอาระเบียและประเทศอื่นๆในตะวันออกกลาง ที่ดูเหมือนน่ากลัวกว่า7ประเทศที่เขาลงชื่อแบนแต่ประเทศเหล่านั้นบังเอิญทรัมป์ไปมีธุรกิจไปลงทุนสร้างโรงแรมสร้างโครงการอสังหาริมทรัพย์ฉะนั้นจึงไม่อยู่ในข่าย ฉะนั้น จะบอกว่าจิตแพทย์วิเคราะห์ถูกว่าเพี้ยนทั้งหมดก็คงไม่ใช่เพราะว่าถ้าเพี้ยนจริงก็คงจะแยกไม่ถูกว่าส่วนไหนเป็นผลประโยชน์ของตัวเองส่วนไหนที่ตัวเองไม่มีผลประโยชน์ร่วม ฉะนั้นด้านหนึ่งอาจจะเพี้ยนด้านหนึ่งอาจจะปกปักรักษาผลประโยชน์ของตัวเองจนกระทั่งไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจับได้คาหนังคาเขาเช่นนี้ ก็เป็นที่มาของ ผู้ใกล้เคียง ผู้ที่อยู่รอบตัวเขาเนี่ย เริ่มจะใช้คำศัพท์แผลงๆเช่นถ้าจะโกหก แทนที่จะบอกว่าเรื่องนี้ไม่จริง คนกล่าวหาว่าทรัมป์ก็ดี คนใกล้ชิดหรือคนใหญ่ตัวในทำเนียบขาวก็ดี พูดไม่ตรงกับความเป็นจริงเนี่ย ที่ปรึกษาคนสำคัญของทรัมป์แทนที่จะหาข้อเท็จจริงมายันกลับบอกว่า no สื่อพูดอย่าง เป็นความจริงของสื่อ แต่ว่าที่ทำเนียบขาวออกข่าวนั้นเป็นความจริงทางเลือกคำว่า alternative facts ก็เลยเป็นคำ ที่โด่งดังขึ้นมา เพราะว่าคำนี้ไม่เคยปรากฏมาก่อน สื่อที่นั่นก็วิเคราะห์ทันทีว่าคำว่า alternative facts หรือ ความจริงข้อเท็จจริงทางเลือกนั้นน่ะ จริงๆก็คือคำโกหกคำโตๆนี่แหละ lies ไม่ใช่ alternative facts แต่ว่านี่คือวัฒนธรรมใหม่ ที่มาจากคนที่มีอาการ กลัว การคุกคามทุกประเภท ที่ ไม่สามารถที่จะอธิบายความได้ว่า ตัวเองเนี่ยจะไปแย้งข้อเท็จจริงเขาอย่างไร ฉะนั้นนักวิเคราะห์ทางด้านจิตแพทย์ โดยเฉพาะสมาคม จิตวิทยา อเมริกัน American Psychiatry Association เนี่ยบอกว่าอาการป่วยของคนที่เป็น malignant narcissism หรือ อาการหลงตัวเองขั้นอันตรายนั้นเนี่ยมี 8-9 อาการครับ ลองดูสิครับว่าผู้นำคนไหนมีอาการลักษณะอย่างนี้หนึ่งคือมีความรู้สึกว่าตัวเองสำคัญอย่างยิ่ง สิ่งที่ตัวเองทำปัญญาของตัวเองเนี่ยจะคิดว่าเฉลียวฉลาดกว่าคนอื่น ทรัมป์พูดบ่อยครับ I'm smart I know everything และเคยบอกด้วยซ้ำว่าข่าวกรองเหรอ CIA FBI เนี่ยรู้น้อยกว่าผม ผมรู้ดีที่สุดเรื่องนี้ ฉะนั้นก็แปลว่าเข้าข่ายว่าตัวเองคิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่น และเป็นความเก่งที่ตัวเองเนี่ยพูดจนตัวเองเชื่อ คือเกินความเป็นจริงเท่าไหร่ แต่ตัวเองก็ยังเชื่อสองมีความ มั่วสุมลุ่มหลงอยู่กับ ความฝันของความสำเร็จไร้ขีดจำกัด มีอำนาจ มีความหล่อ มีความเก่งกาจเกินกว่าที่คนอื่นๆมีทั้งหมดสามเชื่อว่าตัวเองเนี่ยพิเศษ ตัวเองเท่านั้นแหละที่จะเข้าใจตัวเอง คนอื่นไม่สามารถเข้าใจตัวเองได้สี่บอกว่าอาการของคนเป็นโรคหลงตัวเองเข้าขั้นอันตรายนั้น ต้องการคนอื่นชื่นชมตลอดเวลา ชื่นชมอย่างมากๆ ชื่นชมน้อยก็ไม่พอนะครับ ต้องชื่นชมมากๆด้วย และก็อีกอาการหนึ่งก็คือมีความอิจฉาริษยาคนอื่นที่มีความสำเร็จอย่างออกนอกหน้าและฝังลึกอยู่ตลอดเวลา และแน่นอนครับ ไม่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่น เห็นแต่ตัวเอง ผลประโยชน์ตัวเองความรู้สึกตัวเองเนี่ยเป็นหลักสำคัญ แล้วก็ มีอาการก้าวร้าวมีอาการแสดงออกที่ไม่สนใจว่าคนอื่นจะรู้สึกอย่างไร หลายคำสั่งที่ผ่านมาเพียงแค่อาทิตย์เศษโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกคำสั่งที่ทำให้คนทั้งประเทศวงการต่างๆสับสนอลหม่านตกใจโกรธแค้น หงุดหงิดอึดอัด ความรู้สึกทั้งหลายทั้งปวงทุกอย่างสับแสงที่ใช้กับประธานาธิบดีคนก่อนๆ8 คน 10 คนเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยมาอยู่ที่คนคนนี้คนเดียวครับ อาการอย่างนี้ นักจิตแพทย์เขาก็เริ่มตั้งประเด็นขึ้นมาแล้วครับฉะนั้นอย่าคิดนะครับว่า สหรัฐเนี่ย ภายใต้การปกครองของทรัมป์ จะสามารถเล็ดรอดสายตาของคนกลุ่มต่างๆที่กำลังมีประเด็นกับทรัมป์ในทุกเรื่องเพราะว่าสิ่งที่ทรัมป์ทำนี่แตะ ผลประโยชน์ ความรู้สึกอารมณ์หลักการมาตรฐานของคนในสังคมเกือบทุกกลุ่มยกเว้นกลุ่มคนที่เชียร์โดนัลด์ทรัมป์ก็คือกลุ่มชนชั้นกลางผิวขาวที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ประโยชน์จากนโยบายโลกาภิวัตน์ทรัมป์จับตรงนี้ได้ก็เลยหาเสียงด้วยแนวนี้ว่าเราปิดประเทศเราจะให้อเมริกันมาก่อน เราจะไม่ให้ บริษัทอเมริกันออกไปต่างประเทศอีกต่อไปต้องย้ายกลับมา American first buy America Hire American ก็แปลว่าซื้อของต้องซื้อสินค้าอเมริกาจ้างก็ต้องจ้างอเมริกันแต่นี่ก็คือว่าสมองเนี่ยไม่ได้คิดถึงเหตุและผลว่ามันเป็นไปได้แค่ไหนอย่างไรที่จะปิดประเทศในยุคนี้และสามารถจะสร้างความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าโดยไม่ต้องคบหากับใครในลักษณะที่เคยทำมา นี่เป็นการวิเคราะห์สภาพจิตของผู้นำที่ ดุเดือดรอบด้าน และเข้มข้นกว่าที่เราเคยเห็นสำหรับผู้นำประเทศใดๆก็ตาม โดยเฉพาะ ผู้นำสหรัฐ โดยเฉพาะเข้ามานั่งได้เพียง1สัปดาห์ทำไมจึงมีเรื่องโกลาหลวุ่นวายอื้อฉาวได้ขนาดนี้ครับ ศัพท์คำนี้ครับติดตามไว้เพราะว่าท่านจะได้ยินบ่อยมากขึ้น จะให้ดูนะครับว่า ถ้าเป็นเรื่องราวที่มีคนถามว่าเอ๊ะไอ้โรคนี้มันเป็นอย่างไรเขียนอย่างนี้ครับ malignant narcissism แปลว่า อาการจิต ที่ลุ่มหลงตัวเองถึงขั้นอันตรายครับ นี่คือ สถานการณ์ล่าสุดจากวอชิงตันดีซีเพราะว่า ไม่ติดตามไม่ได้ครับ ล่าสุดที่สนามบินต่างๆก็ยังมีการประท้วงกันอยู่ และทรัมป์ก็ยังยืนยันว่านโยบายห้ามคนจาก7ประเทศเข้าอเมริกายังเป็นนโยบายที่ประสบความสำเร็จสุดยอด massive success story ทั้งโลกโวยวายคนอเมริกันเกือบครึ่งประเทศลุกขึ้นมาต่อต้านแต่เขาบอกว่านี่ไงความสำเร็จของผม ปกติหรือเปล่า ท่านต้องตัดสินเอาเองแล้วครับ สวัสดีครับ